สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีที่เคารพรักทุกท่านครับ ใน วาระปี 2566 ที่ผ่านพ้นไปนะครับ ผมใน ฐานะผู้ว่าการจังหวัดลพบุรี พร้อมส่วนราชการต่างๆ ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีทุกท่านนะฮะ ที่ได้ให้ความ ร่วมมือกับทางราชการอย่างดียิ่งนะฮะปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่ สั่งสมมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องลิง ก็เริ่มมีแนวทางที่ชัดเจนขึ้นนะฮะ อย่างไรก็ตามคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง เพื่อที่จะให้ ส่วนราชการผู้มีหน้าที่เนี่ย ได้อนุญาตอนุมัตินะฮะในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องลิง เพราะฉะนั้นผมเองในปี 2567 เนี่ยก็จะ เร่งประสานกับหน่วยงานดังกล่าวนะเพื่อให้การดำเนินการแก้ไขปัญหาซึ่งเป็นปัญหาที่สั่งสมกันมานานเนี่ย สำเร็จลุล่วงนะฮะสำหรับในปี 2567 ที่ ถึงนี้นะครับ ผม ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ ท่านได้ เคารพนับถือนะครับ อาทิพระบารมีของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี พระบารมีของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และ ศาลเจ้าพ่อพระกาฬนะฮะได้โปรดอภิบาลรักษาให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีทุกท่านนะครับ ประสบความสุขความเจริญนะครับทำธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ขอให้มีความสุขกายสุขใจตลอดปี 2567 ครับ
สวัสดีวันปีใหม่เธอ